งานวัฒนธรรมไทยหล่มขนมเส้นหล่มเก่า เดี๋ยวไปดูด้านในเนาะ ว่าเขามีอะไรกันบ้างข้างใน นี่ก็เป็นเหมือนงานประจำปีของอำเภอหล่มเก่าเนาะที่นี่เขาจัดทุกปีมีเทศกาลอาหารอร่อย มีขนมเส้น เดี๋ยวเดินเข้าไปดูเนาะว่าเป็นไงบ้าง คนเยอะนะเนี่ยวันนี้มีงาน วันนี้เขามีประกวด นางขนมจีนนางงามขนมเส้น ดูร้านค้านะ
เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน แน่นอนครับว่าการแสดงยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับยังมีการแสดงของ
นี่ดูมี สตรอเบอรี่เนี่ย
นักเรียน สองโรงเรียนครับซึ่งการแสดงในชุดต่อไปนั้นนะครับจะมาจากโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่านะครับซึ่งโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่านั้นก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนั้นที่ได้ให้ความร่วมมือและก็คอยร่วมการแสดงดีๆของเราแบบนี้อยู่ตลอดเวลาครับ
สตรอเบอรี่ ป๊อปคอร์น นี่คือสปาเกตตี้โอ้ของกินน่ากินมากเลยเธอ ค่ะ
เอาละครับในช่วงนี้เราจะนำพาทุกท่านนั้นได้รับชมการแสดง
ส้มตำ
อีกหนึ่งการแสดงครับจากโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่าครับ
ไส้กุ้ง
เรียนเชิญน้องๆได้ขึ้นประจำที่ด้านบนเวทีนะคะสำหรับการแสดงในค่ำคืนนี้นะคะมาในชุดการแสดงสารวันรำวงค่ะโอ้ยเบิงสุดก็
กุ้งถัง นี่มีกุ้งถังด้วย กุ้งถังโคตรแซ่บ มีแซ่บมีปลา
เป็นอัน
แจม
รำวงเลยไหมคะ
แจมเลยนะครับวันนี้
แจ่มเลยค่ะสวยสดงดงามสีหวานหวานนะคะใบหน้าของน้องๆพร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยนะคะ
ครับผม
พร้อมนะคะ
ครับผมเสียงปรบมือให้กับการแสดงสารวันรำวงครับ
อันนี้เป็นลูกชิ้น อ๋อสวัสดีค่ะ มาถ่ายคลิปค่ะ
ถ่ายคลิปอะไรคะเนี่ยเป็น creator มือใหม่เหรอ
ใช่ค่ะหลานไม่ได้ใหม่แล้วค่ะแก่แล้วค่ะ
โอ้
แล้วนี่ได้อะไรไปกินคะโอ้น่ากินนะ
หมูน่ากินนะข้าวหมูย่าง
ไปร้านไหน เดี๋ยวไปเดินกันเลย ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ โหนี่เป็นนม อันนี้เป็น ลูกชิ้นเนาะ เขาทำเองด้วยเนี่ย อันนี้ชิคกี้ว้าว ของกินเยอะนะ มีห่างด้วย ไม่ใช่ แต่คนเยอะนะเนี่ยซาวครีม ร้านนี้น่าสนใจนะ เป็นร้านตีนไก่อ่ะ เธอเนี่ย คนเยอะนะ คนเยอะมากเลยนะ คนนั่งก็เต็มเลย มีไข่ปลาหมึก เดี๋ยวเราจะลองเดินวน ใช่ คนเยอะเอาดูส้มตำ แม่ค้าสุดเด็ดเนาะ อันนี้แมงกะพรุน แมลง ของกินเยอะมากเลย อันนี้หม่าล่า เดี๋ยวไปดูการแสดงดีกว่า
นี้นะคะมาในชื่อชุดการแสดงฟ้อนหัตถศิลป์ไทยหลงนะคะน้องๆได้พร้อมแล้วอยู่ที่บริเวณด้านข้างเวทีของเรานะคะทุกท่านจะได้รับชมการแสดงอีกหนึ่งชุดการแสดงค่ะ
ตากล้องเพียบเลย
ครับผม
สำหรับชุดการแสดงครั้งนี้นะคะก็ฝึกซ้อมโดยคุณครูบังออนศรีสังคุณครูรัชตะสุขศรีและคุณครูจุธามณีเปล่งเมืองปักค่ะมาแล้วนะคะชุดผ้าสิ้นหัวแดงตีนการพร้อม ผ้าสบายไส้ปลาไหลนะคะอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของสาวไทยหลงนะคะวันนี้น้องๆจะได้มาทำการแสดงให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะถ้าน้องพร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงฟ้อนหัตถศิลป์ไทยหลงจากโรงเรียนอนุบาลสุภาพพิทยาค่ะ
ในห้วงฟ้าหม่นมัวด้วยม่านแห่งความอาดูรแผ่นดินไทยทั้งผืน ต่างโศกสันเมื่อสิ้นแสง แม่แห่งแผ่นดิน ผู้ทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแห่งความรัก ความเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
นี่คือกรรมการ
พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันงดงาม และพระราชกรณียกิจที่ส่องสว่างดุจแสงตะวัน อบอุ่นใจลูกไทยทั่วหล้า ตลอดพระชนชีพ
จ้ามากเลย
ทรงอุทิศพระวรกายและพระราชหฤทัย
แสงจ้ามาก
เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ทรงเสด็จถึงหมู่บ้านทุกบ้านทุกหลังคาเรือน ผ่านภูเขา ผ่านดง ผ่านแผ่นดินแห้งแล้ง เพื่อมอบรอยยิ้มแห่งความหวัง ทรงสอนให้พึ่งตนเอง มิใช่เพียงสร้างอาชีพ หากทรงสร้างชีวิต ให้คนไทยรู้จักยืนหยัดด้วยศักดิ์ศรี ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล พระองค์ทรงเห็นคุณค่าศิลปะ
พี่อยากมานานยัง
วัฒนธรรม และภูมิปัญญาไทย โขน ละคร ระบำ และศิลปะการแสดงอีสาน
ว่าจะถ่ายลงเฟซนั่นแหละ
ล้วนงอกงามภายใต้ร่มพระบารมี
ว่าจะถ่ายลงเฟซนั่นแหละ
พี่น้องเอ๋ย ตั้งแต่เดิมต้นเขา ซุมผู้เฒ่าตายาย พวกหมู่เฮาทั้งหลาย หั้นได้เกิดแต่นานดน เพิ่นผู้เริ่มคิดค้นการทอแบบโบราณ เป็นผ้าไหมพื้นบ้านจนมาฮอดปัจจุบัน ส่วนว่าขั้นตอนนั้นสิขอกล่าวนำเสนอ เจ้าลองฟังเอาเด้อว่าสิมาเป็นผ้าไหม ขั้นตอนหนึ่งว่าได้เอาโตไหมมากินม่อน เอาไหมต้มฮ้อนฮ้อนลง
อันนี้นะคะ ก็เป็นหมึกอิ๋วแม่แมวโอ้น่ากินเหมือนกันนะ อันนี้แก้มใสเปาจีนี่ดูนางงามเขาก็นั่งอยู่นะ เหมือนมีงานแสดงก่อน นี่ดูนางงามเขาสิ เขาก็สวยนะเนี่ย สวยนะแต่ละคนนะ สวยเลยนะน่ารักเลย นางงามขนมจีน เราจะเดินไปดูด้านหลังนะ อันนี้เขาก็เป็นการแสดงเนาะ ข้างหลังนี้ก็เป็นเหมือนร้านอาหารนะ เนี่ยมีร้านกิ่งฟ้าแปรรูป วัฒนธรรมไทยลม อาจเป็นครั้งที่27เนาะ ดูสิ เนี่ยเขาก็มีงานเหมือนลานกิจกรรมตรงนี้แล้วก็มีข้าว มีร้านขนมจี ตรงนี้ เนี่ยดูดิ เออ ตรงนี้เป็นร้านขนมจีน ขนมจีนอรัญญา ขนมจีน น้องปายเทียนทอง ในโดมนี่ก็คือเป็นขนมจีนนี่แหละ อันนี้ก็เป็นเหมือน โหสมุนไพรบ้านอาจารย์โหมีพระด้วย เอ้า เราต้องมาดู สวัสดีค่ะ พี่ฝนมาเห็นยัง
เอามารอเล่น ไม่ได้รอโดนหรอ
อ๋อ สวัสดีค่ะ อ๋อ มาเปิดบูธดิ
มารอตั้งนานแล้วมั้ง
อ๋อ
เบิ่งอาจจะส่งกันลงไหม
ก็มาให้กำลังใจป้าๆไง
นึกว่ามาเปิดบูธ
แล้วลูกก็ บอก
มาถ่ายคลิปแล้วก็มาดู
ทองคำ50 บาททั้ง
ฮะ
ไอ้นั่นหมดแล้วยัง
ตัว
หมดแล้ว
ระเบียงผ้าสิ้นตีทองคำ
วันนั้นได้ แดง
หมดแล้วหมดเลย เพราะว่าปีหน้า จะรับกระดากลางปี
ตีแม่ทองได้
เห็นกูแต้งพูดว่าไอ้น้อง
หมดแล้วว่าแก้ผ้ายังไม่ไปพอดีเปิดพอดี
แต่ตาดูสิ้น
อ๋อเขามาขายขนมเส้นอยู่ข้างใน
บอลม้วน
อ๋อต้องมากินข้างใน อ๋อแล้วก็มีซุ้ม ว่าจะไลฟ์สดแต่ว่าเดี๋ยวเดินอีกรอบนึงก่อน
จิบจิบ
เดินกันเด้อ
ได้มาปุ๊บ
มากับใคร เนี่ยเขาก็เป็นศูนย์ เฉลิม วัดศรีฐานเนาะนี่กลุ่มทอผ้าไหม อันนี้ กลับแล้ว โอ้นี่มีนวดด้วย นวดชั่วโมงเท่าไหร่เนี่ย โอ้ดีอ่ะมีนวดด้วย ชั่วโมงเท่าไหร่คะ
ชั่วโมงละ200ค่ะ
อ๋อ
ไหม
นะ นี่เลยกลุ่มเย็บผ้าไทยหลม แต่ดีนะเนี่ย เดี๋ยวไปเดินดูซุ้ม เนาะมันก็ประมาณนี้เนาะเขาก็มีงานประจำปีแต่งาน เขาก็ใหญ่อยู่ถ้ามากินขนมจีนก็ตรงนี้เลย นี่แปลงผัก ไทยลมผ้ารวยนี่ ก็จะมีซุ้มเนาะซุ้มนี้แบบสวยนะเนี่ย พาหนุ่มมาเที่ยวเหรอ อ๋อเนี่ยสวยนะเนี่ย เนี่ยดูสิเขาทำดี ให้ทำดีอะสวยนะเนี่ยตรงเนี้ย เออตรงนี้ทำสวยสวยมากเลยอะ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเลยนะเนี่ย ทำดีมากเลย นี่คืองานขนมจีนหล่มเก่า ข้างนอกก็เป็นของขายเนาะ ใครอยากมาสนใจมาเที่ยวได้นะคะ
ทุกท่านที่มาร่วมเชียร์ให้กำลังใจน้องๆนะคะ ตอนนี้เชิญทุกท่านสามารถซื้อดอกไม้นะคะ
มีย
ดอกละ 20 บาทค่ะ 1 ดอกเท่ากับ 1 คะแนนนะคะมอบให้กับน้องๆด้านหน้าเวทีของเราทั้ง
ำตอนนี้เขาประกวด นางงามอยู่เนาะ
19 สายนามได้เลยค่ะ
ครับรักเบอร์ไหนเชียร์เบอร์ไหนครับครับ
เรียนเชิญเลยค่ะแขกผู้เกียรตินะคะพี่น้องที่มาร่วมชม เชียร์สาวงามนะคะเชิญมอบดอกไม้ให้กับด้านหน้าเวทีได้เลยนะจ๊ะ
ครับเชื่อว่าวันนี้หลายๆภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคร้านหรือร้านค้าอื่นๆที่ได้ร่วมส่งสาวประกวดสาวงามเข้าประกวดในครั้งนี้นั้นต่างก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ากำลังใจเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเธอนั้นมีกำลังใจในการประกวดในค่ำคืนนี้ครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เสียเวลาครับเพราะว่าเราอาจจะมีเวลาที่จำกัดอีกเล็กน้อยครับ
ใช่ค่ะและขณะนี้นะคะทางทีมงานเจ้าหน้าที่ของเราก็พร้อมที่จะนะคะนำดอกไม้ของน้องๆไปนับเป็นคะแนนค่ะซึ่ง1ดอกนะคะเท่ากับ1คะแนนค่ะ
ครับผมซึ่งจริงๆแล้วการขายดอกไม้ของเรานั้นไม่ได้แพงเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ร่วมกันทำบุญนะครับแล้วก็สร้างสิ่งดีๆขับเคลื่อนสิ่งดีๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อชาวตำบลหล่มเก่าครับมาเนี่ยมาช่วยนะครับเชียร์ไปพร้อมๆกันครับกับรางวัลขวัญใจประชาชนครับ
จริงๆแล้วถ้าผู้ใดบ่ได้มาเชียร์ลูกเชียร์หลานเจ้าของนางเบิงอยู่ทางนั้นโต๊ะอาหารก็สามารถซื้อมามอบให้ได้เลยค่ะเด้อมาผู้ใดที่เลงรถแต่ว่าน้องๆค่ะระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าเวทีของเราค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะเวลารับดอกไม้นะคะก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะทุกท่วงท่าทุกอิริยาบถนะคะทางท่านคณะกรรมการนี่
อันนี้มันคืออะไรคะ อันนี้อะไรคะ
กำลัง ให้คะแนนนะคะว่าสาวงามของเรามีบุคลิกภาพหน้าตานะคะที่สวยสดงดงามนะคะซึ่งแต่ละคนก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปนะคะ
ครับผมต้องบอกว่า ตอนนี้ครับบริเวณด้านหน้าเวทีของเรานั้นเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนครับที่ร่วมเดินทางมาให้กำลังใจกับสาวงาม ทุกๆองค์การบริหารส่วนตำบล ทุกๆร้านค้าทุกๆหน่วยงานนั้นนะครับต่างก็มาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจครับเพราะฉะนั้นบริเวณด้านหน้าเวทีของเรานั้นอย่าปล่อยให้โล่งครับและก็อย่าปล่อยให้ว่างดอกไม้นะครับดอกละ20
ค่ะ
บาทครับร่วมกันสร้างพลังสิ่งดีๆให้กับพวกเธอครับ
ใช่ค่ะนี่ถือว่าเป็นเพียงรอบแรกเท่านั้นนะคะที่น้องๆได้ขึ้นมาโชว์ตัวนะคะให้กับทางคณะกรรมการนะคะ ได้รับชมนะคะพร้อมกับพี่น้องทางบ้านไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับนอกจากนี้การที่เราจะประกวดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็ยังมีท่านผู้ชมที่ร่วมรับชมผ่านทางไลฟ์สด Facebook ประชาสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลหล่มเก่าครับตอนนี้แอบเข้าไปดูในส่วนของที่เป็น คำคอมเมนต์ครับหลายๆคอมเมนต์หลายๆ FC นั้นก็ต่างที่จะให้กำลังใจถึงแม้ว่าวันนี้ไม่สามารถที่จะมาร่วมให้กำลังใจได้ถึงที่แต่พวกเขาที่ร่วมรับชมในขณะนี้ก็ให้กำลังใจนะครับส่งแรงเชียร์แรงใจให้กันอย่างยอดเยี่ยมและก็หนาแน่นจริงๆครับ
ใช่ค่ะในระหว่างที่ทุกท่านนะคะได้ส่งกำลังใจให้กับน้องๆสาวงามของเราทั้ง19ท่านนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะรถหมายเลขทะเบียน8กไก่ตชดา9195กรุงเทพมหานครนะคะตอนนี้จอดอยู่หน้าโรงเรียน รณวิทยาขอความกรุณานะคะให้ท่านขยับรถค่ะ รถหมายเลขทะเบียน 8 กไก่ดชดา 9195 กรุงเทพมหานครค่ะ ขอความกรุณานะคะขยับรถให้สักครู่หนึ่งค่ะ
เอาละครับในช่วงนี้ครับเรากำลังอยู่ในช่วงของการเปิดโหวตครับกับรางวัลขวัญใจประชาชนธิดาขนมเส้นประจำปี 2569 ซึ่งบริเวณด้านหน้าเวทีของเรานั้น เต็มไปด้วยประชาชน เต็มไปด้วยแฟนคลับเหล่านางงามและที่สำคัญที่เราเห็นนั่นก็คือพี่เลี้ยงจากค่ายนางงามต่างๆ
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่เลี้ยง ค่ายนางงามต่างๆ นั้นต่างก็เดินทางมาให้กำลังใจนะครับเขาบอกว่าเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับขับเคลื่อนด้วยการประกวดนางงาม และที่สำคัญนั้นคนที่ส่งเขาเรียกว่าเป็นแม่ค่ายหรือว่า
ค่ะ
พี่เลี้ยงนางงามนั้นก็ต่างที่จะให้กำลังใจและก็ขับเคลื่อนกิจกรรมนี้ไปพร้อมๆกันอันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ มาเด้อพอเด้อแม่เด้ออยู่ห่างไกล เนี่ยลูกสาวงาม19หมายเลขนะคะยืนยนโฉมให้กับทุกท่านได้รับชมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีการแข่งขันในขณะนี้ แล้วก็พี่น้องทางบ้านนะคะตอนนี้พี่คะกำลังได้นั่งเช็คเลยค่ะว่า feedback นะคะเป็นอย่างไรนะคะมีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะรับชมผ่านช่องทางไลฟ์สดกันหลายร้อยท่านเลยค่ะ
ครับผมนี่คือความสำเร็จอีกหนึ่งอย่างที่บ่งบอกได้ว่าการวัฒนธรรมของเพชรบูรณ์นั้นเป็นการที่ ช่วยเหลือ ที่เพราะนี่คือสิ่งที่ประชาชนในจังหวัดนั้นให้ความร่วมมือครับและก็ช่วยกันผลักดันและก็จับมือไปด้วยกันขอที่จะผลักดันงานดีๆแบบนี้ให้ก้าวไกลสู่ระดับสากลครับ
แน่นอนค่ะพี่น้องทางบ้านนะคะสามารถพูดคุยทักทายผ่านช่องทางไลฟ์สดได้เลยนะคะ ตอนนี้ทาง
นี่เนาะก็เป็นบรรยากาศ
นางสาวงามของเรานะคะ ที่
งานขนมเส้นหล่มเก่านะคะ
อยู่บนเวทีที่แห่งนี้นะคะโอ้โห